ขอเชิญ <coughs> คุณวาสนาแก้ววิเศษนะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเชิญคุณยายก็ได้ตัวแทน มาสามท่านเลยนะครับ จุดสามที่ โต๊ะ บูชาพระรัตนตรัยโต๊ะ หมู่บูชาโต๊ะทองน้อย ตั้งใจไหว้พระรับศีลพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาตายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาตายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา ตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาตายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อารุมาชโลกาธิปติสาปติ ทานิชาเรียทิปรังอายาจาตา สันติตาตตาปรจักชาติกาเตเสทุกมังอนุคัมปิมังพระจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากาตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมานัสสะสหคตังญาณสัพพยุตัง รูปารมณังวาสัตตารมณังวา คันธารมณังวารสารมณังวา โพธาปารมณังวาธัมมารมณังวา ยังยังวาปนาลาภาตาสมิงสมเยภัสโสโหติ อวิเคโปโหติเยวาปนาตัสมิงสมเยอัญเยปิอติปฏิจจสมุปปนนาอรูปิโนธัมมา อิเมธัมมากุศลาปัญจขันธา รูปขันโท เวทนาขันโท สัญญาขันโท สังขารขันโท วิญญาณขันโท ปาตากตโมรูปขันโท ยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนัง อาจตังวาปหิตราวาโอราริกังวาสุขุมังวา ทินังวาปณิตังวา ยังทุเรวาสันติเกวาปาเดกะชังอภิสัญญวิตวาอภิสังคิติตวา อายังมุจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโห สังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตัง สังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโค สัมปยุตเตนะวิปยุตัง วิปยุตเตนะสัมปยุตังอสังฆหิตังชาปัญญติโย ขันธปัญญติ อายตนะปัญญติธาตุปัญญติสัจจปัญญติ อินทริยปัญญติ
ปุคคลปัญญติ อิตาวตาปุคคลานัง
ปุคค ปัญญติสามยาวิมุตโตอสามยาวิมุตโต อุปธัมโมอกุปธัมโม ปริหานธัมโมอปริหานธัมโม เจตนาภโพอนุรักขณาภโพ ปุถุชโนโคตระโพ อายุปรโตอภยุปรโต อาปาคัมมโนอปปาคัมมโน นิยโตอนิยโต ปฏิปันนโกภเลทิโตอะระหะอรหัตตายะ
ปฏิปันโน
จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วัฏชันโตสัพพโรโควินัสโต มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขัง ปะรังอากาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขะจะเม เปตานังดากินังดาจาปุเปกตามนุสรัง นายรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานมัทธายาเอวังติขันติยาตโย อายัญจะโคดากินาดินาสังกัมเหสุปฏิทิตา เยคารัตังหิตายาสา
ทานังโสปะกัปปติ โสยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโต
เปตานาโปชาจักตาโหรารา อารัญจะภิกขุนามานุปดินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา
สัม
พพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
การบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมถวายพระเดชพระคุณพระมงคลวัฒนคุณหลวงพ่อเพิ่มบารมี ก็ได้จบลงแล้วต่อไปกราบพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ